จะพูดถึงเทวดาหรือท้าวสักกะนะคะ ท้าวสักกะหรือพวกเทวดา ที่อยู่เบื้องบนสูงๆที่ว่า เป็นเทพหรือเทวดาชั้นสูงๆนะคะ พวกท่านทั้งหลายท่านจะชอบมาฟังธรรมะของจากหลวงปู่มั่นนะคะ เขาจะมาตอนดึกๆหลวงปู่มั่นบอกมาฟังธรรม อาจ จะฟัง อาจจะเทศนาหลวงปู่มั่นอาจจะเทศนาในการนั่งสมาธิหรือทางไหนก็ได้นะคะนกแก้วเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมาตอนดึกสงัด หลวงปู่มั่นบอกเพราะว่า เขาก็ไม่ชอบกลิ่นมนุษย์เท่าไหร่ใช่ไหมคะเขาอยากจะได้กลิ่นแต่กลิ่นศีลกลิ่นธรรม ของผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ไหน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะมีเทวดาหรือว่าท้าวสักกะ ท่านก็จะลงมาอะไรประมาณนั้นนะคะ หลวงปู่มั่นตอนท่านอยู่กับสามเณรหรือว่าลูกศิษย์ใช่ไหมคะ ท่านก็จะให้สั่งทำความสะอาดลานวัด การทำความสะอาดลานวัดนี้ท่านจะถูกใจหลวง ตามหาบัวมากเลยนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนขยันใช่ไหมคะหลวงตามหาบัวถูกใจท่านมาก ใครๆก็ไม่เหมือนท่านใช่ไหมคะ ท่านก็จะบอกว่า ตอนดึกๆมีคนเข้ามาเยี่ยมทำความสะอาดวัด ลานวัด ให้ สะอาด พวกผ้าพรมเช็ดเท้า เช็ดอะไรนี่ก็วางให้มันเป็นที่เป็นทางให้เป็นที่เรียบร้อย แต่ผู้พบเห็นอะไรประมาณนั้นนะคะ หลวงปู่มั่นท่านจะบอกกับสามเณรหรือลูกศิษย์ของท่านนะคะ การมาการไปของเทวดาหรือท้าวสักกะที่จะมาฟังเทศน์ กับท่านเนี่ยนะคะก็จะมาตอนดึกๆแล้วก็ เขาก็จะไม่มา เดินข้ามทางจงกรมของหลวงปู่มั่นเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเว้นไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ หลวงปู่มั่นนี่ ท่านอยู่ที่ไหนก็จะมีพวก เทพหรือ พวกวังบทชาวลับแลคอย ฟังธรรมกับท่านอยู่เสมอๆนะคะใน ขณะที่ท่านออกจาริกธุดงค์นะคะ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ที่ไหนก็ กลิ่นศีลธรรมนี่มันก็หอมฟุ้งไปหมดนะคะ แม้แต่ผีแต่พวกวังบทชาวลับแลนี่ก็ต้องตามมาฟังธรรมกับท่านใช่ไหมคะ ใครที่มีโอกาสได้ฟังธรรมกับท่าน ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อในคลิปหน้า ฝากกดติดตามนกแก้วนกแก้วได้นะคะ นกแก้วนกแก้วทาง Facebook ด้วยค่ะขอบคุณนะคะ